สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ผมมาอยู่รีสอร์ทแม่กุ้งครับ รีสอร์ทแม่กุ้ง อยู่บ้านโพนเมืองครับ ตั้งอยู่ระหว่างบ้านโพนเมืองกับบ้านโคกเลาะ ติดถนนใหญ่ครับ พอดีผม เพิ่นโทรมาหาผมบางอาทิตย์ก่อนนั่นว่าให้ไปถ่าย รีสอร์ทให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นผมก็เลยมีโอกาสพอดีมื้อนี้ฝนบ่ตกก็เลยเอามาถ่ายให้เพิ่นครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นอยู่ประเทศนอก อยู่รัฐเวลส์ครับแต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ้านโพนเมืองน้อย เพิ่นเฮ็ดรีสอร์ทไว้นี่จักเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรีสอร์ทหรือเพิ่นสิเฮ็ดเป็นร้านกาแฟก็บ่ทันฮู้ครับ เพิ่นบ่ทันได้มาอยู่บ้าน พอดีผม เป็นพี่น้องกันนี่นะครับเป็นญาติกัน เพิ่นว่าให้มาถ่ายรีวิวให้เบิ่งแหน่ซั่นผมก็บ่ทันเคยเฮ็ดดอกรีวิวก็เลย ก็สิเฮ็ดไปตาม เท่าที่เฮ็ดได้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะไปเบิ่ง สวนเพิ่นครับสวนเพิ่นบ้านเพิ่นครับ นี่ก็เป็นหลังบ้านครับนี่หลังบ้านเพิ่น หลังบ้านเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหนอง ขุดสาอ้อมครับ อ้อมมาทางหลังนี่ครับ เนื้อที่ก็ประมาณ 2-3 ไร่ได้อยู่ครับ มันจะปลูกต้นกล้วยต้น สมหม้อก็มีครับสมหม้อต้น มะขามป้อมก็มีครับ มีทุกแนวครับต้นไม้ที่กินได้ครับ นี่ก็ต้นแค่หน้าครับ แค่หน้า นี่คือทางหลังบ้านครับนี่ หลังบ้านเพิ่นแต่ว่าหน้าบ้านมันสิ ติดถนนใหญ่ผมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งทีหลังครับ ตอนนี้ผมรอมาเบิ่งทางหลังบ้านเพิ่นก่อน ปลูกต้นพร้าวน้ำหอมครับ ผมก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อขี่รถผ่านซุมื้อ แต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งครับพอดีมื้อนี้เพิ่นว่าให้มา ถ่ายให้แหน่ผมก็เลย เข้ามา ข้างในครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นประปาใส่เองครับ น้ำประปา เพิ่นบ่อยู่เพิ่นมีแต่พ่อเพิ่นรักษาไว้ให้ ทำความสะอาด โอ้เป็นตาปลาหลายอยู่ครับ ปลาเพิ่นปล่อยไว้ แต่ว่าบ่มีผู้กินดอกคือเหลียวเบิ่งท่าบ่มีผู้เห็นห้อยตกดึกจักเทื่อ คนมีเงินเพิ่นก็เฮ็ดไว้ซั่นล่ะครับ นี่ก็น้ำประปาถังประปาเพิ่นครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งทางในโตบ้านครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในโตบ้าน นี่ก็ต้นกระโดนครับ เป็นต้นกระโดน ซุมื้อนี้หายากเด้อครับ ต้นกระโดน ต้นจานพวกนี้ครับ ส่วนมากเขาจะเอาเข้าไปไว้ในปั๊มน้ำมันเบิด มีแม่กุ้งผู้เดียวเพิ่นครับ เพิ่นรักษาไว้ เพิ่นหาซื้อมาปลูก เพราะว่าเพิ่นสงสัยสิเป็นสายเจสายมังอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์ครับ เพิ่นก็เฮ็ดช่องยูทูบคือกันแหละครับ มันมีโอกาสก็ลองกดเข้าไปติดตามเพิ่นนะครับ ช่องของเพิ่นก็คือช่องสะใภ้เวล ประมาณนี้นะครับ สะใภ้เวลนี่แหละครับ ผมว่าแม่นอยู่หั่นล่ะ นี่ต้นแคครับ ดอกแค แกงใส่ปลานี่สุดยอดเลยครับนี่ นี่ต้นมะนาวโห่ครับ เอาวาง ไอ้หน่วยดำๆ นี่มันสุกบ่หรือจั่งใด มันหวานบ่บัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวซิมเบิ่งได้เด้อ คือหลายครับ เดี๋ยวมันบ่ผู้กินบ่ กินก็บ่ไหวเนาะ หลายเนาะ เห็นแต่หน่วยแดงๆ ส่วนมาก หน่วยดำๆ บ่ค่อยเห็นไหม บ่เอาจักสี่ห้าหน่วยดอก ซิมเบิ่ง ต้นผักขาครับนี่ ต้นผักขา ต้นขา ต้นยอครับ ต้นยอ ต้นบักฮุ่ง มีแต่กินได้เบิดครับ ต้นไม้เพิ่น เย็น เย็นซื้อมาใส่เอา
เย็นเอามาเด้อ ผมเหล็กมันไปหามาได้เลย
โอ้
บ้านผมมัน อร่อย
แพงอยู่เด้นี่เย็น นี่ครับเจ้าของเพิ่น
เจ้าของไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลังครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ก็บ่มีผู้อยู่ดอก จักเพิ่นสิมาอยู่ยามใดล่ะ เฮ็ดถิ่มไว้ ยามเพิ่นมาแต่เมืองนอกเพิ่นก็มาพัก ทางเพิ่นก็ติดถนนใหญ่ครับ ทางเข้า บรรยากาศดีขนาด เนื้อที่ก็ประมาณ 4-5 ไร่ได้อยู่แล้วครับนี่ พื้นที่ของเพิ่น พุ้น ต้นไม้เพิ่นปลูกไว้ ต้นไม้บ่แม่นต้นไม้บ้านเฮาดอกนี่ เหลียวเบิ่งท่า บ่งบอกถึงศิลปะของเพิ่นเติบอยู่ นี่ก็ต้นอะไรบ่นี่ ต้นบ่เคยเห็นดอกครับนี่ นี่ต้นม่วงครับ ต้นม่วง อันนี้น่าสิแม่นต้นกระท้อน ก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาแต่ไกลๆก็เห็นนี่ รีสอร์ทเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ นาเพิ่นคือกันแหละครับ อยู่ทางบ้านเหล่าขวาว นี่ก็อีกหม่องหนึ่งครับนี่ นาเพิ่น ปลูกต้นกล้วยต้นอันนี้แน่ละไว้ โอ้ย ต้นคูนก็มี ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก ต้นหยังผมบ่เคยเห็นก็มีครับ เขากำลังสิพอเกี่ยว ดอคือ แต่ว่ากล้วยหลายขนาดกล้วย นี่เครือบักใหญ่เลย ต้นยาง ต้นยางแล้วก็ต้นกระเจี๊ยบ กล้วยมีแต่เครือใหญ่ครับ กล้วยเพิ่น นี่เครือบ่แง่เลยครับนี่ ผมก็ผ่านดูอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่งคักๆจักเทื่อครับ เข้ามาเบิ่งทางในเนาะมัน ปลูกต้นไม้พวกสิใหญ่เบิดแล้วครับนี่ อีกจัก 4-5 ปีนี่คิดว่า ป่า บักใหญ่พุ่นแล้วครับนี่เป็นป่าบักใหญ่เลย สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยครับไม้ยาง นี่ครับมีแต่กล้วย หลายคักกล้วย พุ่นมีแต่เครือกล้วย ยามกลางคืนมีคนนอนเฝ้าบ่เอานี่
บ่แล้วก็นอนแต่มันก็มื้อเช้ายังมา
แล้ว แล้วแต่มื้อใดมันก็มาติ หลายขนาดน้องมองอยู่นี่หังไว้ผู้อยู่
บ่ ดูดอก ก็จะเลาะไปพุ่นละ ตั้งบ้านย่างไปตั้งพุ่น
ไอ้ให้นี่ก็แม่นหน้าเจ้าบ่นี่
เลาะไปพุ่น
เขายังเขาดอเด้อเขายัง เขาใหญ่บ่เขานี่
เอาที่หา
เขา15ต้น นี่ก่อนแล้วเขาเอิ้น ปลาคือหลายแต่เอา ปลาปล่อยบ่หรือปลาธรรมชาติ
ปลานิ่นปลาตะเพียน
ต้นยุ่งของเบิด
เป็นที่สี่ ปลูกไว้
ปลูกได้จักปีแล้วต้นไม้พวกนี้
2 ปีแล้ว
เอาพันธุ์มาใส่เบี้ยมันไหม
พันธุ์มันที่สะเก็ด
มันให้ฟรีบ่หรือซื้อมา
บ่แล้วซื้อเอา
โอ้
ซื้อแล้วกิน
ต้นยุ่ง
นี่แล้วเสียกลัวหลาย มันถึงสิ มันมีตัดกัน
ดูแลไว้แล้วเนาะเอากวงปัน ตัดหญ้า มันสิหลายแต่กล้วยดิ แก่แล้วต้นละเครือนี่เอา แก่แล้วนี่ ตัดได้แล้ว
เอาเดี๋ยวเพิ่มมือก็เลย
คือสิปลูกที่แต่ต้นยุต้นอันย่างนี่ไหม โอ้ คันได้รอดแรงนึงแล้วก็ผ่านแล้วนี่
เสียได้เสียเสียเลยจะมีว่ามันแน่เลย เนี่ยเขาบ่ปลูก
พริกก็บ่กินเนาะ เฮ็ดหยังล่ะเอาเฮ็ดปวกเขาบ่หรือเฮ็ดหยัง เฮ็ดตะเบือ เฮ็ดฟางตัวนี้ อันนี้หน้าบ้านเด้นี่ เขาเจ้าบ่เฮ็ดตัวบ่
มันแรงเด้
เออ
มันแรงเฮ็ดทำบ่ได้
คือบ่ซื้อเอาต่อบ่
ฝนตกมาแล้วบาดเพิ่นบ่ขาย
<laughs> บ่ขาย เพิ่นขายแล้วซื้อเอาไว้หลายๆ เดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งแถวนี้จักบาทก่อน น้ำคือหลายแต่บ่เป็นของแนมสิเกี่ยวได้บ่ล่ะ ปล่อยออกเลย เดี๋ยวเกี่ยวอยู่ดอกปานนี่ โอ้ ซ่อนตะกล้วยหลายขนาด คือบ่ตัดไปขายเนี่ยเอา